บทที่ห้านางเม้า ยาย เรื่องพระเวสสันดรโกหก จ้างผมก็ไม่เชื่อ เด็กชายเจริญเอ่ยขึ้น ขณะนั่งช่วยยายห่อข้าวต้มหัวงอกเพื่อนำเอาไปขายยังตลาดในวันรุ่งขึ้น ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ยายไม่จ้างเองหรอกเสียดายเงิน ยายตอบด้วยสีหน้าและน้ำเสียงปกติ ถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อ หลานชายย้ำอีก ยายก็บอกแล้วว่าไม่จ้างไม่จ้าง เสียงของยายดังขึ้นกว่าตอนแรก ถึงจ้างผมก็ไม่เชื่อ คนอายุสิบสองพูดซ้ำประโยคเดิม หมายยั่วยวนกวนโทสะคนอายุแปดสิบ ยายรู้เท่าทันว่ากำลังถูกยั่วให้โกรธ จึงปรับอารมณ์ที่กำลังจะร้อนไม่ให้ร้อน แล้วก็พูดว่า เรื่องของศรัทธาภาษาทะเนี่ยเขาไม่ต้องจ้างกันหรอกหลาน มันขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมของแต่ละคน คนที่เขาทำกรรมดีมา เขาก็จะมีปัญญาสูง มองสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง ส่วนคนทำความชั่วก็จะอับเฉาเบาปัญญา ย่อมมองสิ่งต่างๆด้วยตัณหาอุปทานของตน อะไรที่จริงเขาก็ว่าเท็จ แต่สิ่งที่เท็จเขากลับว่า จริง เพราะเขาทำกรรมมาอย่างนั้น และอย่างที่ผมเนี่ยทำกรรมมายังไงครับ หลานชายไม่วายยั่ว คนดีมีปัญญาเขาจะรู้เอง เขาจะไม่เที่ยวไปถามคนโน้นคนนี้หรอกว่าตัวเขาทำกรรมมายังไง เพราะคนอื่นจะมารู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเองไม่ได้ แต่ยายรู้จักผมดียิ่งกว่า ผมรู้จักตัวเอง เพราะยายฉลาด ก็ยายไม่ได้เป็นคนอื่น แม่ของแม่เองแท้ๆ เมื่อถูกหลานชมยายพลอยมีอารมณ์ขัน นั่นสิครับแถมยายยังรักผมเหมือนลูกในไส้จริงไหมครับ แต่เวลาเองดื้อ คอยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ยาย ยายก็นึกว่าเองเป็นลูกคนอื่น ยายสารภาพ ต่อไปนี้ผมจะไม่เป็นอย่างนั้น ยายจะได้นึกว่าผมเป็นลูกของยายดีไหมครับ เด็กผมแกละถือโอกาสประจบ ดี ถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วก็ดีที่หนึ่งเลยเชียวละ แต่พ่อผมเขาคงไม่ว่าดีหรอกนะ ถ้ายายมาเป็นแม่ผมน่ะ ทำไมหรือ เขาคงไม่อยากมีเมียอายุตั้งแปดสิบนะสิครับ ถ้าสิบแปดยังพอว่า เด็กผมแกละพาออกนอกเรื่องจนได้ ไอ้หนู เอ็งอย่าคิดลามกจกกระเปรตอย่างนั้น ประเดี๋ยวได้โดนไม้เรียวของยายอีกหรอก อยู่ดีไม่ว่าดีซะแล้วเอ็งนี่ ยายขู่ เอาอีกแล้ว ผมแค่พูดเล่นๆไม่เห็นต้องเอาไม้เรียวเข้ามาเกี่ยวข้อง ยายตีก้นผมจนลายพร้อยไปหมดแล้ว ใครไม่เห็นเข้าก็จะหาว่าผมไม่บริสุทธิ์ผุดพอง ยิ่งสาวๆมาเห็นแล้วก็ ผมหมดราคาเลย เอ็งพูดอะไรยายไม่เห็นรู้เรื่อง แม้ยายแล้วก็ ต้องให้ผมอธิบายขยายความอยู่เรื่อย คนฉลาดเนี่ยเข้าใจอะไรอะไรยากจังเลยนะยายนะ หลานชายพูดเหน็บแนม หากคนเป็นยายกลับว่า ใช่สิ ดูอย่างพระสารีบุตรนั่นปะไร ท่านเลิศในทางปัญญา เป็นผู้มีความฉลาดรอบรู้ เรียกว่าฉลาดที่สุดในบรรดาพระสาวกทั้งหมด ขนาดพระพุทธองค์ยังตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า บุคคลที่พระสารีบุตรจะเป็นรองมีอยู่ผู้เดียวคือ พระองค์ นอกนั้นพระสารีบุตรไม่เป็นรองใคร เรากำลังพูดเรื่องก้นลายนะครับ ทำไมยายถึงไปพูดเรื่องพระสารีบุตร ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ยายอย่าพูดนอกเรื่องสิครับ เกี่ยวสิหลาน ก็เองว่าคนฉลาดเข้าใจอะไรยาก ยายก็จะยกตัวอย่างเรื่องพระสารีบุตรให้ฟัง ว่าเพราะท่านฉลาดจึงบรรลุธรรมช้ากว่าพระโมคคัลลานะ สหายของท่าน เพราะคนฉลาดนั้นต้องคิดนาน คิดทบทวนให้รอบคอบเสียก่อน จึงจะตกลงปลงใจเชื่อ คนที่เชื่อง่ายมักถูกหลอกง่าย จำไว้นะไอ้หนู ครับ ผมจะจำไว้ ตกลงยายจะฟังผมพูดเรื่องก้นลายต่อหรือเปล่าครับ หลานชายวกกลับมาเรื่องเดิม เอ็งอยากพูดหรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากพูดก็พูดไปเลย ยายฟังได้ทั้งนั้นแหละ ผมไม่อยากพูดหรอกครับ แต่อยากให้ยายฟังก็เลยต้องพูด งั้นก็ว่าไปเลย อย่ามัวพี่รีพี่ไรให้เสียเวลา ยายเริ่มจะรำคาญ ครับครับ ผมจะพูดเดี๋ยวนี้ คือผมกลัวสาวๆจะไม่เห็นว่าผมก้นลาย แล้วเขาก็คิดว่าผมน่ะผ่านการมีลูกมีเมียมาแล้ว ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องมีลูกมีเมียเลย ยายแย้ง เกี่ยวสิครับยาย ก็ทีผู้หญิงก้นลาย ผู้ชายเขายังรังเกียจ เขาหาว่าเคยผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้ว หลานชายอธิบายตามประสาเด็กแก่แดด เอ็งเข้าใจผิดแล้วไอ้หนู คนที่ท้องลายต่างหากที่ผ่านการมีลูกมาแล้ว ก้นลายไม่เกี่ยว ยายเองก็ก้นลายเพราะตอนเด็กๆยายผอม แต่พอเป็นสาวรุ่นรุ่นเกิดอ้วนปุ๊บปั๊บเนื้อหนังมันขยายไม่ทัน เลยแตกเป็นริ้วๆนี่ถ้าเกิดเป็นตรงท้อง ตาเขาคงหาว่ายายไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ยายเผลอบอกความลับ อย่างนี้นี่เล่ายายถึงชอบเคี่ยนผม อยากให้ผมก้นลายเหมือนตัวเอง แม้ ผมเพิ่งรู้วันนี้เองว่ายายก้นลาย นี่ถ้าหากไม่บอกผมก็คงไม่รู้ เพราะเห็นยายนุ่งโจงกระเบนมิดชิดปิดบังดี คนเป็นหลานได้โอกาสแก้แค้น คนอายุแปดสิบเพิ่งตระหนักชัดว่า ตนนั้นฉลาดแต่ไม่เฉลียว ถึงต้องเสียรู้คนอายุสิบสองผู้ซึ่งฉลาดแกมโกง เออ รู้แล้วก็อย่าไปเที่ยวเอาไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังล่ะ ไม่เช่นนั้นยายจับเองโยงกับคือเคี่ยนไม่นับเลย ยายขู่เพราะเสียรู้หลานไปแล้ว ครับ ผมจะไม่บอกใครถ้าไม่เผลอ เขารับคำหากมีข้อแม้ ยายเห็นว่ากว่าจะห่อข้าวต้มเสร็จต้องใช้เวลานับชั่วโมง จึงอยากจะเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้หลานฟัง ถึงเขาจะยังไม่ยอมเชื่อในวันนี้ วันข้างหน้าเขาอาจจะเชื่อก็เป็นได้ ถึงเวลานั้นยายคงตายไปแล้ว หากก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนแก่ที่น่าบูชา เพราะได้ทำดีไว้ให้กับลูกทำถูกไว้ให้กับหลาน ไอ้หนู ยายจะเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้เองฟัง เองจะเชื่อหรือไม่ยายไม่ว่า แต่เองต้องฟังเข้าใจไหม ครับ เมื่อยายบังคับผมก็ฟัง แต่จะเข้าใจหรือไม่นั้นอันนี้ผมตอบไม่ได้ ไว้ยายเล่าจบผมจะตอบ หลานชายอดยั่วสิไม่ได้ ยายคร้านที่จะตอบปากต่อคำ จึงเล่าถึงประสบการณ์ในสมัยยายยังสาวให้หลานฟัง ไอ้หนู ที่ยายเชื่อว่าเรื่องพระเวสสันดร เพราะเคยฟังเทศมาตั้งแต่ยายยังเด็ก พอยายโตเป็นสาวรุ่นรุ่นก็ได้ฟังจากปากหลวงพ่อช้าง เพราะยายทวดเขา ใช้ให้ยายไปส่งปิ่นโตท่านทุกวัน ท่านอยู่ในป่าช้าวัดตึกราชา ฉันอาหารมื้อเดียว ยายต้องเอาปิ่นโตไปส่งท่านถึงในป่าช้าหรอครับ ถูกแล้ว ยายไม่กลัวผีหรอกหรือครับ ผีอะไรมันจะมาหลอกกลางวันแสกๆล่ะไอ้หนู และถ้ากลางคืน ยายจะกล้าไปหรือเปล่า ไปส่งปิ่นโตนะหรือ พระท่านไม่ฉันกลางคืนหรอกไอ้หนู ยายตอบแบบเลี่ยงๆสมมติว่ายายทวดใช้ให้ยายเอาเครื่องดื่มร้อนๆไปถวายท่าน เช่นน้ำขิง น้ำมะตูมอะไรพวกเนี้ย ยายทวดเขาไม่เคยใช้ยายไปหาพระกลางค่ำกลางคืนแบบนั้น แล้วท่านก็ไม่ดื่มอะไร ท่านฉันมื้อเดียว ฉันแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องมีเครื่องดื่มอย่างที่เองว่า งั้นสมมุติว่าท่านอาพาธ แล้วยายทวดใช้ให้ยายเอายาไปถวาย ท่านไม่เคยอาพาธหรอกไอ้หนู ท่านแข็งแรงไม่เคยเจ็บไข้ ยายเลี่ยงอีก คนเป็นหลานไม่ยอมแพ้ถามอีกว่า งั้นผมสมมุติใหม่ก็ได้ สมมุติว่ายายจะต้องไปหาท่านในป่าช้า ในเวลากลางคืนยายจะไปไหม ยายไม่ไปหรอกไอ้หนู ยายเป็นสาวเป็นแซ่ ไปหาพระในยามวิกาลเช่นนั้นชาวบ้านเขาจะได้เอาไปนินทากันทั่วบาง ยายไม่ทำอย่างนั้นแน่ ถ้าเช่นนั้นผมถามยายตรงๆโดยไม่ต้องสมมุติก็ได้ สมมติว่ายายจะต้องไปที่ป่าช้าตอนกลางคืน ยายจะกลัวผีไหม ก็ไหนเองว่าไม่สมมุติ ยายเอาตัวรอดอีกจนได้ ยาย ผมชักโมโหแล้วนะ เอาอย่างนี้ ผมจะถามใหม่ ตอนยายเป็นสาวน่ะยายกลัวผีไหม ไม่กลัว ยายตอบทันที ถ้าฉะนั้นก็แปลว่า ยายสามารถไปป่าช้าในเวลากลางคืนได้ ไม่ไปหรอกหลาน เพราะถึงยายจะไม่กลัว แต่ยายก็ไม่กล้า ยายตอบตามตรงเพราะจนมุมแล้ว ถูกหลานชายต้อนจนมุมจนได้ ครับ ยายเล่าต่อเถอะผมอยากรู้แค่นี้เอง รู้แล้วว่ายายไม่กลัว ไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้า เสียงนั้นบ่งชัดว่าเยาะเย้ย ยายไม่เถียงด้วยไม่มีอะไรจะเถียง จึงเล่าต่อว่า มีอยู่วันหนึ่งยายไปเจอแขกนั่งอยู่ ยายถามหลวงพ่อว่า แขกคนนี้มาจากไหน ยายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน หนวดเครามันยาวรุงรังเชียวละไอ้หนูเอ้ย ยายยังจำแขกคนนั้นได้ติดตามาจนทุกวันนี้ และหลวงพ่อท่านตอบว่ายังไงครับ ท่านบอกว่า แขกคนนี้เหาะมาจากป่าหิมพานต์ แล้วก็มาตกลงที่ป่าช้าแห่งนี้ ขาหักไปไหนไม่ได้ ท่านจึงให้อยู่ด้วย แบ่งอาหารให้กิน แล้วก็ช่วยรักษาขาข้างที่หัก ยายก็เจอแขกนั่นทุกวัน แต่ไม่ได้พูดกันเพราะแกพูดไทยไม่ได้ แต่หลวงพ่อช้างท่านพูดกับแขกรู้เรื่อง เพราะท่านสำเร็จฌานแล้ว ก็พูดภาษาสิงหลได้ ท่านเก่งมากนะไอ้หนู หลวงพ่อช้างองค์นี้ พูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้น ครับ ผมเชื่อว่าท่านเก่ง ยังไงก็เก่งกว่าหลวงพ่อเชื้อ องค์ที่ทำให้ผมถูกยายตีหลังลายนะ ไอ้หนูเอ็งอย่าพูดอย่างนั้น อย่าไปเครียดแค้นท่าน ประเดี๋ยวเอ็งจะตกนรกเสียเปล่าๆคนดีนั้นเขาไม่เพ่งโทษคนอื่นแต่เขาจะสำรวจตรวจสอบตัวเองว่ายังบกพร่องตรงไหน ยังขาดคุณธรรมข้อไหน ที่ยายตีเองอ่ะ ก็เพราะเองผิด เองอย่าไปโยนความผิดให้หลวงพ่อเชื้อท่าน ครับครับ ผมไม่โยนก็ได้ นิมนต์ยายเล่าต่อเถอะครับ หลานชายนิมนต์หากไม่ได้ประนมกรเพราะมือไม่ว่าง เสียงเห่ากันโชคของนางด่างกับนางดำดังมาจากประตูหน้าบ้านตามได้เสียงเรียกชื่อยาย ใครมาเรียก ไอ้หนูเองลองไปดูสิ ยายสั่งเด็กชายละมือจากงานที่ทำเดินเร็วๆออกไปนอกชานแล้วมองไปที่ประตูรั้ว เห็นเด็กหญิงมะลิยืนอยู่กับนางเมาก็ใจฝ่อ รู้ว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ จึงรีบวิ่งลงเรือนไปยังประตูหน้าบ้าน น้ามาทำไม ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกผมอยู่คนเดียว เขารีบบอก รู้ว่านางเมาจะต้องมาฟ้องยาย เรื่องที่เขาแกล้งทำลูกสาวของนาง แล้วยายเองไปไหน มารดาเด็กหญิงมะลิถามอย่างเอาเรื่อง ไปตลาดครับ คงกลับค่ำ น้าอย่าคอยเลยวันหลังค่อยมาใหม่ ไม่ได้ ข้ามีเรื่องด่วนต้องชำระกันในวันนี้ รอถึงพรุ่งนี้ไม่ได้ เอาเถอะ ขอข้าขึ้นไปนั่งรอบนบ้านก็ได้ นางพูดเสียงขุ่น อย่าเลยนะเสียเวลาเปล่าๆ บางทียายอาจจะไม่กลับถ้าค่ำมาก แกก็แวะไปนอนบ้านแม่ผม เด็กชายบ่ายเบี่ยง ถ้าเช่นนั้นข้าจะรออยู่นี่ก่อน ถ้าค่ำแกยังไม่มา ก็จะตามไปบ้านแม่เอง ผมว่าไปรอที่บ้านแม่ผมดีกว่า เห็นยายว่าจะไปค้างที่นั่น เด็กชายพยายามปัสสาวะให้พ้นตัว ถึงอย่างไร เขาก็จะไม่ยอมให้นางเม้าเข้าพบยาย มะลิ เอ็งพาแม่เอ็งไปบ้านแม่ข้าเถอะไป เขาสั่งเพื่อน เด็กหญิงไม่พูด หากค้อนใส่เขาด้วยชังน้ำหน้า เจ้าเด็กผมแกระผู้นี้ทำให้หล่อนต้องอับอายเพื่อนฝูง หล่อนร้องไห้จนตาบวมเป่ง คิดจะไม่เล่าให้มารดาฟัง แต่ก็ถูกผู้เป็นแม่ซักไซ้จนต้องเล่า ยายนั่งรอฟังข่าวอยู่ เห็นหลานหายไปนานจึงเดินออกมาดูที่นอกชาน อ้าว แม่เมาหรอกหรือ เชิญขึ้นมาบนบ้านก่อน นางเม้าจ้องหน้าเด็กชายอายุสิบสองเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ และจึงเดินเข้าประตูมา เด็กชายคิดจะเรียกให้สุนัขสองตัวมาไล่กัด แต่นางด่างกับนางดำคงไม่ยอมร่วมมือด้วย เมื่อเห็นว่านายยืนคุยกับผู้มาเยือน มันสองตัวก็กลับไปนอนพักผ่อนด้วยกำลังกินกำลังนอน เด็กหญิงมะลิเดินตามมารดาขึ้นมาบนเรือน โดยมีเด็กชายเจริญเดินคอตกรั้งท้าย เด็กผมแกละลงนั่งทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากใจนั้นเจียนจะขาดอยู่ร้อนๆ รู้สึกสงสารยายที่ต้องมารับฟังความร้ายกาจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเขาตกลงปรงใจว่าจะไม่หนีครูไปยิงนกตกปลา เพราะกลัวจะสอบป สี่ไม่ผ่าน เขาก็ได้ทำตามนั้น แต่ก็มีอันถูกครูทำโทษแทบทุกวัน อย่างวันนี้ก็ถูกเฆี่ยน ถึงครึ่งโหล เพราะเป็นหัวโจกยุให้เพื่อนผู้ชายเปิดกระโปรงเพื่อนผู้หญิง แรกๆเจ้าพวกนั้น ไม่ยอมทำตาม เขาจึงใช้คารมอันคมคายพูดหวานล้อมจนเพื่อนๆยอมจำนน ถ้าใครทำไม่ได้คนนั้นหน้าตัวเมีย ไปเอากระโปรงพี่สาวมานุ่งเสียจะได้เป็นเพื่อนกับอีจ้อยมัน เท่านั้นเองบรรดาเด็กชายที่ปากยังไม่ทันจะสิ้นกลิ่นน้ำนม ก็พากันทำตามบัญชาของผู้นำพวกนักเรียนหญิงพากันร้องหวีดว้ายด้วยอับอาย ขณะที่นักเรียนชายพากันหัวเราะชอบอกชอบใจ แล้วผู้นำและผู้ตามก็ถูกครูลงโทษด้วยการเฆี่ยน เด็กชายเจริญจรุนรัตน์โดนหนักกว่าเพื่อน ไปไหนกันมาไอ้หนู เอ็งไปหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแขกไป คนอายุแปดสิบสั่งหลานชาย ไม่ต้อง ฉันไม่อยากกินของมันไอ้โจรห้าร้อย นางเม้าด่าหลานต่อหน้ายาย อะไรกันแม่เม้า มาถึงก็ทำหน้ายักษ์หน้ามาร เรื่องอะไรมาด่าหลานฉันอย่างนี้ มันไปปล้นไปฆ่าใครเข้ามาหรือ แม่เม้าถึงเรียกมันอย่างนั้น ยายพูดอย่างไม่พอใจ รู้ว่าหลานชายตัวดีจะต้องไปก่อเรื่องไม่ดีไม่งามเอาไว้ แต่ก็คงไม่ถึงกับไปปล้นไปฆ่าใครเขา ยายรู้จักหลานของยายดี นางเม้าเห็นยายเข้าข้างหลานยิ่งโกรธหนัก นางขู่ว่า ถ้าป้าเล่นเข้าข้างหลานแบบนี้ ฉันไม่พูดด้วยก็ได้ ดีละ ฉันไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านดีกว่า นางทำทีลุกขึ้น คิดว่าอย่างไรเสีย ยายจะต้องทัดทานไว้ ไปเลยแม่เมา ถ้าผู้ใหญ่บ้านเขาไม่รับฟ้องจะไปฟ้องกำนันก็ได้ ยายท้า ถ้ากำนันเขาไม่รับฟ้อง น้าไปฟ้องในอำเภอนะนะ เห็นผู้เป็นยายเข้าข้างเด็กชายก็มีกำลังใจจึงพูดยั่วนางเมา ไอ้หนู เรื่องของผู้ใหญ่เอ็งอย่ายุ่ง เด็กก็อยู่ส่วนเด็ก ยายปราม นางเมาเห็นยายเอาจริง จึงนั่งลงพูดออมชอมว่า ป้า ฉันน่ะไม่ได้โกรธเคืองอะไรป้าหรอก แต่หลานชายป้ามันแกล้งลูกสาวฉัน ป้าไม่รู้อะไร เจ้าเนี่ยมันร้ายกาจนัก คนเขารู้กันทั้งบางว่ามันเกเร ป้าเองเป็นคนดีมีศีลธรรม ฉันไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเอาไปนินทาว่าหลานยายจาง เป็นไอ้มหาโจรทั้งๆที่ยายจางถือศีลกินเพล ใครจะนินทาว่าร้ายยังไงฉันไม่สนใจหรอกจ้าแม่เมา พระพุทธองค์ท่านสอนว่า เราห้ามการนินทาไม่ได้ คนที่พูดมากถูกนินทา คนที่พูดมากก็ถูกนินทา คนที่พูดปานกลางก็ถูกนินทา คนที่พูดน้อยก็ถูกนินทา คนไม่พูดเลยก็ถูกนินทา มันมีมาแต่ครั้งอดีตแล้วก็ยังมีต่อไปในอนาคต ฉันถือเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ ยายถือโอกาสเทศโปรดสองแม่ลูก เอาเถอะก็เถอะ ป้าไม่ถือก็ไม่เป็นไร แต่หลานป้าสิ มันมาแกล้งลูกสาวฉันให้ต้องอับอาย ป้าต้องลงโทษมันให้ด้วย ไม่เช่นนั้นฉันไม่ยอม ไอ้หนูมันไปทำอะไรเองหรืออีหนู ยายถามเด็กหญิงมะลิ ลูกสาวนางเมาไม่ตอบ หากร้องไห้กระซิกกระซิก ยายจึงหันไปเล่นงานหลานชายตัวดี ไอ้หนู เอ็งไปทำอะไรลูกสาวเขา ผมเปล่านะครับยาย เพื่อนผมตั้งหาก เด็กผมแกระแก้ตัว ก็เอ็งนั่นแหละตัวดี เอ็งไปยุพวกมัน มันไม่ทำเอ็งก็ว่ามันหน้าตัวเมีย เด็กหญิงชี้หน้าว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียน เด็กชายคิดว่าคงต้องถูกยายทำโทษ หากก็ผิดคาด เพราะยายพูดเสียงปกติว่า แล้วครูเขาว่ายังไงบ้างล่ะอีหนู ยายถามเด็กหญิงมะลิ เขาเคี่ยนจะยาย เขาเคี่ยนมันหกที เพื่อนๆมันโดนก้นคนละสามที อ้าว มันก็ถูกลงโทษแล้วนี่นา และแม่เมาจะให้ฉันทำอะไรอีกล่ะ ฉันว่ามันยุติธรรมแล้วนะ ไอ้หนูเองถูกเคี่ยนตรงไหน ที่ขาครับ พูดพร้อมกับ ยืนหันหลังให้ยายดู ยายเห็นริ้วแดงๆเรียงกันห้าหกริ้ว บางริ้วก็มีสีเขียวคล้ำคล้ำ นางเมาเห็นแล้วก็ใจอ่อน จึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นก็ช่างหัวมันเถอะ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้ จะว่าไปแล้วอีหนูมันก็ยังดีกว่าเพื่อนๆของมัน ตรงที่มันใส่ตะปิ้ง ส่วนเพื่อนๆมันไม่ได้ใส่ ตะปิ้งเงินหรือทองจ๊ะ ยายถามอย่างสนใจ ด้วยยายเองก็มีเก็บไว้หลายอัน เงินจ้ะ ขืนให้ใส่ตะปิ้งทอง คนเขารู้แก้ว จะได้มาทุบหัวมันละสิ ฉันลาแล้วนะป้า นางเอ่ยลาและลุกลงเรือนไปพร้อมกับลูกสาว เด็กชายเดินไปส่งถึงประตูบ้าน อุตส่าห์ยกมือไหว้ขอบคุณที่นางไม่เอาเรื่อง แต่นางเมากลับว่า เอากองไว้นั่นแหละ ข้าไม่อยากรับไหว้ไอ้โจรห้าร้อย นางพูดสะบัดสะบัด แล้วจูงลูกสาวเดินจากไป แม้จะถูกด่า หากเด็กชายก็รู้สึกโล่งอก ที่ไม่ถูกทำโทษ เขารีบขึ้นเรือนไปช่วยยายทำงานต่อ ช่วยกันห่อข้าวต้มเสร็จแล้ว เด็กชายจึงก่อไฟ ส่วนยายเรียงมัดข้าว ยกขึ้นตั้งบนเตา และจึงใส่น้ำลงไปจนท่วมข้าวต้มทุกมัด จากนั้นก็ใช้เวลาต้มประมาณสองชั่วโมง เพื่อให้ข้าวเหนียวสุกทั่วทุกเม็ด ที่ต้องต้มนานเพราะข้าวเหนียวที่นำมาทำข้าวต้มหัวงอกนั้น ไม่ต้องนำไปผัดกับกะทิเสียก่อน เมื่อต้มสุกดีแล้ว ข้าวต้มทุกมัดจะถูกตัดออกเรียงใส่กระด้ง ทิ้งค้างคืนไว้ พอตีห้า แกก็แก้ใบตองออก โรยด้วยมะพร้าวขูดที่คลุกกับเกลือป่นเล็กน้อย ฝีมือทำข้าวต้มหัวงอกของยายนั้น นับว่าเลิศในตำบล จึงขายหมดก่อนเจ้าอื่น แต่ยายก็ไม่ได้ขายทุกวัน นานๆจึงจะแสดงฝีมือสักครั้ง ยกปี๊บข้าวต้มลงจากเตา และตักออกมาเรียงในกระด้งแล้ว ยายจึงสั่งหลานชายว่า ไอ้หนู เอ็งไปหยิบไม้เรียวมาให้ยายทีสิ เอามาทำไมละยาย หลานชายถามรู้สึกเสียวๆที่ก้น จะทำโทษเองที่ไปเปิดกระโปรงลูกสาวเขา ผมไม่ได้เปิดเพื่อนมันเปิดต่างหาก นั่นแหละ ถึงเองจะไม่ได้ลงมือเอง แต่ว่าจีกรรมกับมโนกรรมก็เป็นของเอง ฉะนั้นเองจะต้องได้รับโทษ คราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่ทำอีก ก็ครูเขาทำโทษผมแล้วนี่ครับ และผมก็ได้ให้สัญญากับครูแล้วว่าผมจะไม่ทำอีก แต่เองยังไม่ได้ให้สัญญากับยาย ผมให้สัญญาครับว่าจะไม่ทำอีก ไอ้หนู ถึงยังไงยายก็ต้องเคี่ยนเอง ไม่เป็นไร ครูเขาเคี่ยนที่ขา แต่ยายจะเคี่ยนที่ก้น จะได้ไม่ซ้ำรอยเดิม ดีเท่าไหร่แล้วที่ไม่ทำโทษเองต่อหน้าคนอื่น ยายอุตส่าห์พูดเอาบุญเอาคุณ นั่นเพราะยายกลัวผมจะไม่ช่วยห่อข้าวต้มให้เสร็จต่างหากล่ะ หลานชายรู้เท่าทัน แต่ตอนนี้ยายห่อข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงไม่ต้องกลัวว่าเองจะไม่ช่วย ไปหยิบไม้เรียวมา เด็กชายผมแกละผู้น่าสงสารจึงต้องเดินเสื่องเสื่องไปหยิบไม้เรียว ตามคำบัญชาของผู้เป็นยาย